รอผีผ่านไปก่อนนะผีผ่านไปกูก็ ตามกูมา
มามีแคมมีแคม
ฉันรีบเร็ว ไป ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม USS Misery นะครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่น The Mimic ใน Roblox นะฮะ แล้วเราไม่ได้มาคนเดียวฮะ เห็นไอ้009นี่ไหมฮะ น้องผมเองครับ ซึ่งเราเคยผ่าน2 book มาแล้ว book 1กับ book 2 book 3เนี่ยเรายังไม่อยากเล่น เนื่องว่าตอนนี้มันตี 2จะตี 3แล้วนะกูว่ากูน่าจะกรี๊ดแตกแน่นอนนะ มา
เดี๋ยวสร้างเอง
เดี๋ยวสร้างเหรอ สร้างเลย ไม่เอา Nightmare นะ Nightmare เคยเล่นหลายรอบได้ไม่ผ่านสักที
เออ
รำคาญมากเลยสำหรับ Nightmare
อ๋อโอเคแล้วสร้าง
อ๋อแล้วก็ ID เก่าของผมมีฟักทองนะ
สร้างแล้ว
ผมเก็บไว้อยู่
สร้างแล้วไม่รู้ว่าใช่เปล่า ไม่น่าใช่รู้สึก
อยู่ไหน
แล้วหนึ่งจำไม่ได้แล้วมันเล่นยังไง
มันเปลี่ยนหมดไปเยอะเลยอ่ะ
ปกติมันจะเป็นแบบนี้มีออฟฟี่นะ เอามาก่อน
สร้าง
สร้างอะไร
นี่ไง สร้างก็สร้างล็อบบี้ ควบคุม เอาควบคุม เอาหมวก book ไอตอนไหน ตอนไหน ตอน1หรือตอน2หรือตอน3หรือตอน4
ก็ตอนหนึ่งเลย
เอาตอน1โอเคไล่ไปเลย มา
นี่ไงเนี่ยตอนหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
ด่านหนึ่งเลยใช่ปะ
อันนั้นแหละ เดี๋ยวสร้างเลย สร้าง เดี๋ยวรอเข้า เดี๋ยวรอเข้า
แล้วเข้าน้ำสร้างยัง
เอาอยู่ก็บอกให้แกสร้างไง ไม่เป็นไร สร้างเองก็ได้
เออคือสร้าง
เล่นคนเดียวหรือเล่นหลายคน
ก็กดนี่ไง นั่นแหละ
เล่นหลายคน ยืนยัน มาเข้ามาซะ
ตอนนี้กดเลยนะเดี๋ยวเข้ามา
กดกด กด กด เรียบร้อย
ตัดไปตอนมาเลยครับ
ได้ มาแล้วนะครับทุกคน แต่ ทำไมสีเทาอย่างนี้ล่ะครับ
เข้า
น่ากลัวตรงไหนวะ คำเตือนเกมนี้มีไฟกระพริบ และ jump scare ไม่เหมือนอันนั้นเนาะ ที่มันฮะ ระวังเกมนี้มีไฟกระพริบ และไฟกระโดดลม ไม่เหมือนอันนั้นเลย <laughs> เจ็บคอเหรอ อะไร อ่านแล้ว อ่านแล้ว
หลุด
หลุด <laughs> โอเค กลับมาแล้ว เข้าใหม่ อย่าหลุดอีกนะ
ไม่ทำสเต็ปเดิมไม่ทำสเต็ปเดิม
โอเค สเต็ปเดิม
ไม่แล้วสเต็ปอดีต
เรารู้ทางหมดแล้ว มันจะน่ากลัวอะไรวะเนาะ
จำสเต็ปอยู่ว่า อยากไปเล่นฮาโลวีน
ฮาโลวีนอ่ะอีเวนต์จบไปแล้วเขาไม่เอากลับมาแล้ว
ไม่รู้
นี่มันต้องกดเปิด
ไม่ ไม่
เออมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแค่เราเดินแล้วก็กดทีเดียว
แค่เดินไปเลยไม่ต้องกด
อืมใช่ใช่ มั้งนะจำเนี่ยมันแค่กดทีเดียวแต่อันนี้ต้องกดค้าง
นะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยโอ้ยเกมแย่โอ้ยแย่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 
<laughs>
ปกติมีรอยเท้าเวลาคลานแต่ว่า
อันนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องผมนะเพราะเนื่องจากผมใส่หูฟัง งั้นขอกรุณาถอดหูฟัง
ดำ
นะแต่ถ้าเสียงเพี้ยนไปก็ขออภัยด้วยนะครับจะได้ยินเสียงน้องเนาะ
สมัยก่อนเลยไม่ดำ ดำ
โอเคได้แล้วนะผมถอดหูฟังแล้วนะ
ดำดำเออไม่ต้องเก็บกุญแจแล้วไปเลย
เก็บเสีย
ก็ผมมีกุญแจแล้วจะเก็บเพื่อ
อ้าวเหรอ
ผมยังจำได้นะตรงที่เราเปิดจะมีตรงอีกาให้
อย่าเพิ่งเปิด มันเหนื่อย อ่ะจริงๆนะเกมนี้คือแบบ เมื่อก่อนนี่แบบชิวชิวสิวสิวอะผีแม่งไม่โคตรน่ากลัวโคตรตลกมากกว่า
ตรงนี้มันไม่มีเสียงอีกาหรอ
ไม่มันต้องแซมันต้องตอน4สิ มันแบบสิวสิวเลยเนาะคือแบบ
เออนี่หว่า
ตอนก่อนปรับมันสิวสิวแต่พอปรับแล้วเล่นคนเดียวมัน
พอปรับอย่างนี้แล้วผมไม่กล้าเข้าเพราะมันมี jump scare ผมกลัว
ฟังนะ ตอนที่ยังไม่ได้ปรับอ่ะ
ไม่
กู คือกู
ไม่ดำดำเดินไปดิ
กูบอกเลยว่าตอนเนี้ยคือกูไม่ชินกับเวอร์ชั่นใหม่เพราะแทบไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
ตรงนี้ผมกลัวผมไม่กลัวตรงนั้น
กูแทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยหลับตาเลยหลับตาไม่อยาก
พี่กายอีกเขาอ่ะกลัวจริงแต่มึงไม่ได้กลัวมึง acting ไง
ไม่ได้ acting ผมกลัวตรงนี้คือผมเคยแบบไอ้กูไม่กลัวเว้ยกูเดินมาปุ๊บกูแบบไอ้เชี่ยกรี๊ดเลย
นี่ตอนไหนเนี่ยตี 2นี่วะ อย่าหลอนดิกูหลอนละกูเริ่มหลอนละเวอร์ชันใหม่
สมัยก่อนนี่ไงทำแบบผม
กูเวอร์ชันใหม่คือ กูน่ากลัววะ น่ากลัววะเออ
เดี๋ยว
งา
เดี๋ยวใช้เรื่องพวกนี้ได้ประดำตัด
ไม่ตัด ถ้าพี่กายหงิดมาเล่นเวอร์ชันใหม่กูว่าคงจะเป็นยังไงนะ อยากรู้จริงๆ
เดิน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 ไป
ทำไมแสงมืดจัง
ผมไม่กล้าเล่นตรงนั้นนะเรากลัว
เขากดตอนนี้กลายเป็นน่ากลัวไปแล้วเหรอก็ไม่รู้สิ
ไม่ผมไม่ได้กลัวไอ้ที่มันให้เล่นแต่ผมกลัว ไอ้เพราะว่าแบบไม่กลัว
ผมก็ไม่แปลกหรอกที่ผีสาม
เดินมาต่อ
ถ้าปรับใหม่ด้านหลังมีตัววิ่งมานี่กูว่ากรีดลั่นแน่นอน กูบอกเลยคนดูจะได้ยินเสียงกรีดของกูเป็นครั้งแรกในคลิปนี้แหละ
ดำดำไม่อยากไปได้ฟังได้คนเดียวใช่ปะแค่นั้นแหละเป็นการ์ตูน
ไม่
ที่มันตอนดึกอะดำเราไม่
ไอ้ตีสาวก็รักเลือก็ต้องให้น่ากลัวสิ
ได้
กูไม่มีคลิปลงมา5 วันแล้วนะ6 วันแล้ว5-6 วันแล้วอ่ะ
อัดมาตั้งเยอะแต่เฟรมหมดเลย
เฟลหมด เฟลหมดเลย
กูไม่กลัว กูกลัวตรงนั้นคนเดียว
ไอ้เหี้ยเวอร์ชันใหม่น่ากลัวชิบหายเลยไอ้สัส
กูไม่กลัวกูกลัวตรงนั้นตรงเดียวไอ้ที่มัน
ไอ้กู
jump scare ตรงนี้นั่นนะผมกลัวมากเลย
ตรงนี้อ่ะกูไม่เล่นนะกูปล่อยเพราะตรงนี้กูกลัวที่สุด เมื่อก่อนนี่กูไม่กลัวเลยเดินสิวๆแล้วตอนนี้อะไรไอ้สัตว์ เฮ้ย เดินไปด้วยกันน่าจะดีกว่านะ มานำกูนำ
ลุงเป็นหน่วยนำทางเราสมัยก่อนผมจำได้แล้วเนี่ยรีบเดินตามมา
เอ้าหาลงทาง
ดำหลงแล้วกูมา
ยอกยอกกูกลับมาที่เดิมแล้ว กูกลับมาที่เดิม ฮ่ามึงมาได้ไง
มีกุญแจแล้ว
เหี้ย นักตบผี pro player
อะไรไปแล้วไปแล้ว
เออ
เช่น
นักตบผี
ดำชาร์จ นี่ก่อนชาร์จ
นักตบผี กูกลัวจนกูไม่กล้าเดินไปแม้แต่ก้าวเดียวกูเลยกลับมาดิ กูพูดจริง มึงดูคลิปดิเนาะอัดคลิปเถอะ
ปกติมันจะมีป้ายตรงนี้ไว้เรา สมัยก่อนมีป้ายแต่เรามาเอามาไม่
แต่ เนี่ยฟังนะฟังนะคือแกทำช่องอ่ะ ผู้ติดตามแกเยอะกว่าฉันทำไมแกยังไม่ active ในการอัดคลิปอยู่อีกฮะ
ดำรีบนำทางอะไรตรงนี้กูจำไม่ได้
กูจำได้
ดำ
รอผีผ่านไปก่อนนะผีผ่านไปกูก็ ตามกูมา
มันแคม
ฉันรีบเร็ว ไป
นะ ไอ้ดำจบก่อนได้ไหม พรุ่งนี้ chapter 2ไหม
คือถ้าไม่มีมึงเนี่ย กูตาย
ดำ พรุ่งนี้มุก2ดำพรุ่งนี้มุก2เจอกันจบคลิปนี้เดี๋ยวเพียงเท่านี้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย
8 นาทีไอสัตว์มึง เฮ้ยให้จบ chapter 1ไปเลยดิ
โอ้ดำผมเข้มเดินเห็นจะใจไว้นะดำ เห็นผมหน้าอย่างนี้แต่จริงผมกลัวนะเว้ย
เฮ้ย
ตอนที่ผมไปอ่ะ แล้วผมไปเอากุญแจคนเดียวแล้วผมเดินกลับมาเที่ยวใน ผมเห็นแบบผมนั่งอยู่ในใจผมเชี่ยวผมจะโดนฆ่ากลัวมากเลย
เพราะผีมันปรับใหม่ไปเดินตรงกุญแจได้ไง
ผมไปแบบไม่คิดอะไรดำต่อ chapter 2ไปปิดคลิปแล้ว
ไปคลิปเลยเหรอ
จะดูการ์ตูนแล้วคลิปสั้นไม่เป็นไรหรอก
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ยันจบด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยขออภัยด้วยนะ แต่เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วก็เกมเป็นเกมผีนะ ไอสัตว์กูเริ่มเอาแล้วไอ้กูแค่คนเดียว
คามุย
ขามุยอ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่น
น้องหลุดอีกแล้ว โอเค
จริงๆอะไม่หลุดหรอกแต่แค่แกล้งแค่ออกมา
ไหนลองเดินไปสักพักดิ
เดินคนเดียวนะ
ไม่เอาละปิดคลิป <laughs> บ๊ายบาย